และอื่น ๆ อีกมากมาย ตัวอย่างเช่น การสร้างภาพเคลื่อนไหว ทำแอนิเมชัน สาม ดี ด้วยโปรแกรม Adobe Flash หลักการระบบคอมพิวเตอร์ เรียนหลักการระบบคอมพิวเตอร์เพื่อทำความเข้าใจพื้นฐานและนำไปต่อยอดต่อ เครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น และระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ งานกราฟิกสามมิติ การสร้างงานกราฟิกสามมิติด้วยโปรแกรมต่างๆ พื้นฐานการตัดต่อภาพเคลื่อนไหว การตัดต่อวิดีโอขั้นพื้นฐานเพื่อนำไปศึกษาตอนเรียนต่อ ปวส หรือมหาลัย
เรียนจบสาขาไอทีต่อมหาลัยใดได้บ้าง ซึ่งมหาลัยที่เราจะยกตัวอย่างมานี้ เป็นมหาลัยที่โด่งดังและเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือไอที หนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สอง มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และมหาลัยเอกชนต่างๆ อาชีพที่สามารถทำรายได้หลังเรียนจบสายไอที นักโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือนักโปรแกรมเมอร์ มีหน้าที่หลักคือการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยใช้ภาษาทางโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการสั่งการให้คอมพิวเตอร์ทำตามที่เราต้องการ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้โปรแกรมเมอร์ยังคงเป็นอาชีพที่ต้องการสูงของตลาดแรงงานไม่ว่าจะในไทยหรือต่างประเทศ นักออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ ผู้ออกแบบและเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับการนำเสนอในเว็บไซต์เพื่อโฆษณาสินค้าและบริการโครงการรณรงค์ต่างๆ รวมทั้งการเผยแพร่ข้อมูลของสถาบันหรือหน่วยงานของสถานประกอบการที่มอบหมายให้จัดทำ สาม นักวิเคราะห์ความปลอดภัยทางข้อมูล เป็นอาชีพที่มีความจำเป็นต่อองค์กรอย่างมาก เพราะในองค์กรขนาดใหญ่ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยทางอินเทอร์เน็ต อาชีพนักวิเคราะห์ความปลอดภัยทางข้อมูล จึงเข้ามามีบทบาทในการรักษาความปลอดภัยของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างหน้าที่หลักก็คือ วางแผนพัฒนาอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ระบบเพื่อควบคุมมาตรการความปลอดภัย ป้องกันข้อมูล และเครือข่ายทางคอมพิวเตอร์ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน
นักพัฒนาเกม เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการผลิตเกมออกสู่ตลาด โดยมีหน้าที่สร้างและพัฒนาระบบเกมในส่วนของการเขียนโปรแกรมและการเขียนโค้ดต่างๆ เช่น การทำให้ภาพเคลื่อนไหวของเกมที่ออกแบบโดยเกมมีระบบวิธีการเล่นตามเขียนโปรแกรมไว้ การอัปเดตเวอร์ชันเกมให้มีความสอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป แก้ไขโปรแกรมภายในเกมให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากเทคนิคในการสร้างเกมแล้ว ยังต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบเกมให้มีความสมจริงอีกด้วย